โอ้โหชนเสาไฟล้มไปต้นหนึ่งทางการก็ อาจจะหลักหมื่นถึงหลักแสน
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หรือเปล่าถ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องมาจากความหัวร้อนของพี่เขาถ้าโดนเรื่องของดูหมิ่นเข้าไปด้วยมีทั้งคุกมีทั้งจำเลยนะคะเอามีค่าปรับด้วย
ใกล้ช่วงสิ้นปีนะครับคุณผู้ชมหลายคนจดจ่อบอกว่ารอวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ละครั้งที่มีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันจะมีหวยออนไลน์บางเจ้าเอาคนถูกรางวัลที่1เนี่ยมาโชว์บอกว่าซื้อกับเขาแล้วได้รางวัลที่1ปรากฏพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับคุณผู้ชมนี่อันนี้เป็นเจ้าพ่อเวทีมิสแกรนด์ออกมาแฉเลยบอกหวยออนไลน์เจ้าดังบางเจ้าจ้างหน้าม้ามาจัดฉากว่าถูกรางวัลที่1ครับ
ทุกงวดเราไม่เคยได้ชื่อและนามสกุลจริงของคนที่เราไปมอบ เราไม่เคยได้สัมผัสของจริงพูดตรงๆอย่างเคสคุณเอกก็ต้องบอกว่าหลอก
กลับไวจังเพื่อน
เกือบพอวันเนี้ยไปละ
เกิมเกิม เกิมเกิม เกิมเกิม
กึ่มกลิ่มก็ถึงตายดื่มไหมครับ
คุ้มค่าแค่ไหนต้องเช็คก่อนแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300คุ้มจริง
คุ้มค่า
ประโยชน์เต็มๆ
คุ้มค่า
อร่อยด้วยกัน
คุ้มค่า
ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300อร่อย
คุ้มค่า
5 4 3 2 1 เตรียมตัวนับถอยหลังเข้าสู่ปี 2566 กันในรายการวันนี้รวย ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 กับเงินรางวัลสะสม 100,000 บาท
30 ธันวาคมเราจะมาลุ้นเงินแสนกัน
พร้อมของรางวัลใหญ่ที่ขนมาเอาใจชาวเลข
หน้าจะมีการแจกรางวัลใหญ่ส่งท้ายปี
รวยรับปีใหม่ไปพร้อมกันวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม 2565 ตั้งแต่เวลาบ่ายโมง 50 เป็นต้นไป ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 สวัสดีปีใหม่
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วย 3 ขั้นตอน เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด กันแดดแตงโม ผิวดูเนียนใส ผิวสวยพร้อมเสิร์ฟ จุฬาเฮิร์บ 3 ซอง จุฬาเฮิร์บ
Nespresso Vertuo นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ ด้วยเทคโนโลยีใหม่แห่งการสกัดกาแฟ พร้อมระบบการอ่านบาร์โค้ดจากแคปซูล ที่สกัดเอากลิ่นหอมจากเมล็ดกาแฟคุณภาพ และฟองกาแฟเครม่าอันเนียนนุ่ม Nespresso Vertuo นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ Nespresso What else?
สนับสนุนโดย ยาน้ำบรรเทาอาการเนื่องจากหวัดสำหรับเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บรสเอลเดอร์เบอรี่จากอ้วยอันโอสถปลูกพลังยิ้มสู้ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดคอลเกต กาแฟตราแคทเธอรีนแคทเธอรีนจริงๆ
6:53 นาทีค่ะคุณผู้ชมใครที่ถูกรางวัลที่1นะเราดีใจกับเขาด้วยนะเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตแหมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาก็อยากจะสัมผัสบรรยากาศถูกรางวัลที่1กับเขามั่งเหมือนกันแต่คุณผู้ชมเคยนึกสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะคนที่เขาซื้อสลากออนไลน์เนี่ย
อืม ใช่ ครับ
เราก็ไม่ได้เห็นเวลาที่เขาถูกรางวัลที่1เขาก็ไม่ได้ถือสลากมาโชว์นะบางเจ้าโอ้โหเคลมว่าตัวเองเนี่ยมีคนถูกเป็นหลักแบบเกือบๆจะ100
อืม
ล้านเลยแต่ทีนี้ความสงสัยที่มันเกิดขึ้นล่าสุดคุณพี่ณวัฒน์ค่ะคุณพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งเป็นเจ้าพ่อเวทีนางงามขาอ่อนอย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์ล่าสุดเขาออกมาแฉเลยนะคะว่ามันมีหวยออนไลน์อยู่เจ้าหนึ่งไม่มีรางวัลที่1ขายจริงนะ